ผมอยากจะกินยั่วเลยครับ อืม ดูครับ สวัสดีครับ ผมพ่อน้องก๊อตจินะครับ ก็ เนื่องจากโรคระบาดนะครับ ที่แพร่ออกมา ทุกคนก็รู้ดี ผมเลย มี challenge ดีๆนะครับ อยู่บ้าน นะครับ มาม่าครับ ก็คือ challenge ที่ผมจะมาทำก็คือ นี่ครับมาม่า ทำกินครับ ให้เหมือนกับหน้าซองครับ กินง่ายอร่อยด้วย นะครับ ผมก็เหลือไม่เยอะแล้ว สาม หก เจ็ด แปดครับ ที่กักตุนไว้หมดแล้วครับ เหลือแปดซอง ก็มาทำมาม่า ให้เหมือนกับหน้าซองครับ challenge ของผม ผมก็เลยเลือกมาม่าหมูสับนี่แหละครับ ที่ผมมีอยู่ในบ้าน แถมก็น่าจะไม่ยาก หน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วนี่ก็ ผักชีต้นหอม แล้วก็หมูสับ ก็จะหมดแล้วครับ งั้นเราก็มาเริ่ม challenge เลยดีกว่าครับ ทำกินให้เหมือนหน้าซองครับ นี่ครับ ทิ้งเลยครับ เครื่องปรุงครับ ฉีกเลย นี่ครับ แล้วก็ นี่หมูสับครับ เดี๋ยวผมขอไปลวกหมูสับก่อน แล้วก็ ต้มน้ำร้อนครับ แล้วมาใส่ไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ เมื่อกี้ น้ำร้อนมาแล้วก็ใส่ไปเลย ครับนี่ครับ แล้วเดี๋ยวปิดปิดฝาก่อนดีกว่า ปิดฝาแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันพองสักหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งหน้า ให้เหมือนกับ ในซองนี้ครับ โอเคครับ นี่ก็ผ่านไป สามนาทีแล้วครับ นี่ นี่ครับทำผมก็จะยีเส้นครับ ดูในซองก่อน พอยีเส้นนะครับ นี่ก็จะใส่หมูสับนะครับ นี่ครับ หมูสับที่ผมไปลวกมา ผมว่ามันจืดอะเดี๋ยวผมต้องปรุงหน่อย ต้องไงต้องให้อร่อยกว่าเดิมอะครับ นี่แล้วก็โรย เริ่มเหมือนแล้วครับ เริ่มเหมือนแล้วครับ ซอสใส่ให้หมดเลย แล้วก็ทีนี้ แต่งด้วยผักครับ นี่ก็ไม่ได้ หั่นเนาะ ผักมาเลย ทำไมผมต้องมานั่งทำแบบนี้ด้วยเนี่ย ก็ผักชีหน่อย นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เสร็จแล้วครับ อ่า น่ากินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่กินครับ เอาสักคำดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่กิน ผมอยากจะกินยั่วเลยครับ อืม ดูครับ อืม สุดยอดเลยครับ อีกสักคำครับ อืม สุดยอดครับ อืม ก็ถ้ายังไงผม ขอไปกินต่อก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ใครจะรับคำท้าผมก็ ไปทำแล้วมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ และเจอกันครับ